คนละกล้องนี่เอง
ใช่ กลับมารถติดอีกแล้วนะครับเด้อมื้อนี้เพื่อนๆรถติดเหมือนเดิม 3-4 มื้อที่แล้วเนี่ยรถโล่ง มื้อนี้ยังขึ้นทางด่วนได้ฟรีอยู่นะครับเด้อฟรีมื้อหนึ่งครับฟรีอีกมื้อหนึ่ง ไปส่งน้องๆอยู่สี่แยกห้วยขวางครับผม รถติดแล้วครับกลับมาติดคือเก่าเลยนะครับเด้อ จากพระรามสองมุ่งมาสี่แยกห้วยขวางรัชดา รถกลับมาติดเหมือนเดิมเลยนะครับเด้อ เพื่อนๆที่กลับบ้านก็เดินทางกลับมาสู่กรุงเทพได้ปลอดภัยนะครับเด้อ อันนี้ก็อยู่บนทางด่วนนะครับเด้อ บนทางด่วนแต่ข้างล่างต้องติดแน่เลยแงกเลยเนี่ย